รวม 5 โน้ตบุ๊กที่น่าซื้อและน่าใช้ ในงบประมาณระหว่าง 10,000 ถึง 15,000 บาท สวัสดีมิรักแฟนโฟนและแฟนไอทีที่น่ารักกันทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผม Dream m a r i Up กันอีกเช่นเคยนะฮะ และวันนี้ครับเราจะมาแนะนำ 5 โน้ตบุ๊กที่น่าซื้อและน่าใช้ ที่อยู่ในงบประมาณระหว่าง 10,000 ถึง 15,000 บาท ซึ่งงบประมาณนี้ครับเราจะมาดูกันว่าเราควรที่จะได้อะไรกันบ้าง แล้วก็แบบไหนถึงจะคุ้มที่สุดนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เราไปดูกันดีกว่าว่าจะมีโน้ตบุ๊กรุ่นไหนกันบ้าง ไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ Let's go Asus M509DA รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 15.6 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD ค่า refresh rate จะอยู่ที่ 60 Hz พูดถึงในด้านของหน้าจอครับ ราคาประมาณนี้ ถ้าให้ขนาดหน้าจอมา 15.6 นิ้ว ค่า refresh rate อยู่ที่ 60 Hz แล้วก็ความละเอียดเป็น Full HD เนี่ย ถือว่า standard เป็นมาตรฐานของราคานี้เลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าเกิดว่าให้มาน้อยหรือว่าต่ำกว่านี้เนี่ยอาจจะต้องมองไว้เป็นข้อพิจารณาเลยก็ได้นะครับ น้ำหนักตัวเครื่องตัวนี้จะอยู่ที่ 1.9 กิโลกรัมนะครับ ตัวเครื่องทำจากพลาสติก ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้หนักจนเกินไปเลยนะครับ น้ำหนักเบากำลังพอดีเลยนะครับ เหมาะสำหรับการพกพา ส่วนระบบ OS ตัวนี้ครับ ก็จะเป็น Windows 10 Home แท้เลยนะครับ มีมาให้ในตัวเครื่องเลย ส่วนในด้านการทำงานครับ รุ่นนี้เลือกใช้ CPU เป็นตัว AMD Ryzen 3 3250U นะครับ ความเร็วของมันเนี่ยก็อาจจะเทียบเท่ากับ Intel Core i3 Gen 7 นะครับ แต่ว่าอาจจะด้อยกว่าอยู่นิดนึงเท่านั้นเอง ส่วนในด้าน GPU หรือว่าการ์ดจอครับ ตัวนี้เลือกใช้เป็น AMD Radeon RX Vega 3 ซึ่งประสิทธิภาพของมันครับอาจจะเป็นรองอยู่แค่ Intel HD Graphics 620 นะครับ แต่ก็อยู่ระหว่าง 620 กับ 617 นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ใครที่จะเอาไปเล่นเกมเนี่ยถามว่าเล่นได้ไหม ถ้าเกิดว่าเป็นเกมออนไลน์ทั่วๆไปกราฟิกไม่ได้โหดมากเนี่ยก็พอเล่นได้นะครับ ส่วนในด้านหน่วยความจำครับ รุ่นนี้จะให้แรมมาอยู่ที่4 GB นะครับ เป็นแบบ DDR4 on board ด้วยนะครับ ซึ่งสามารถเพิ่มได้อีก 1 ช่องนะ ส่วน ROM หรือว่า Storage ครับ รุ่นนี้ให้มาเป็น SSD M.2 นะครับ 512 GB สามารถเพิ่มได้อีก 1 สล็อตด้วยนะครับ ประสิทธิภาพของ SSD M.2 ครับ ไม่ต้องบอกก็ควรจะรู้นะครับว่าดีกว่า Hard Disk เป็นไหนๆนะฮะ ส่วนการรับประกันครับ รุ่นนี้ก็จะมีการรับประกันอยู่ที่ 2 ปีเต็มด้วยกันนะครับ มาดูในส่วนของเรื่องราคากันบ้างครับ โดยตัวนี้เนี่ยก็จะมีราคากลางๆนะครับอยู่ที่ 12,900 บาทนะครับ ซึ่งราคานี้เนี่ยก็จะขายอยู่ที่ Advice หรือว่า JIB นะฮะ แต่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถซื้อได้ในช่วงที่เป็น Flash Sale นะครับ ตาม Shopee LAZADA หรือว่าร้านค้าออนไลน์ทั่วๆไปก็ได้นะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะให้ทางทีมงานแปะลิงก์ไว้ให้เลยนะครับ และนี่ก็คือ ASUS M509DA Dell Inspiron 15 3593 รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 15.6 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD ค่า refresh rate หน้าจอรุ่นนี้จะอยู่ที่ 60 Hz อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ครับว่าหน้าจอประมาณนี้ถือว่าเป็น standard มาตรฐานแล้วนะครับ ถ้าต่ำกว่านี้ไปเนี่ยก็อาจจะไม่น่าซื้อสักเท่าไหร่นะครับ น้ำหนักตัวเครื่องครับรุ่นนี้จะอยู่ที่ 2.02 กิโลกรัม body ทำด้วยพลาสติกนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้หนักแล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไปนะครับกำลังพอดีเลยนะฮะ และที่เซอร์ไพรส์ไปกว่านั้นครับก็คือรุ่นนี้มีที่อ่าน VCD แล้วก็ DVD ให้ด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่าโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆที่ผลิตออกมาเนี่ยจะไม่สามารถอ่านแผ่น VCD หรือว่า DVD ได้เลย แต่ว่ารุ่นนี้ครับมีมาให้ใครที่เก็บแผ่น CD หรือว่า DVD หนังเก่าๆเนี่ยรุ่นนี้ก็เหมาะที่จะนำไปเปิดดูอีกครั้งนะครับย้อนยุคนิดนึง ส่วนในด้านการทำงานครับรุ่นนี้ก็รันด้วยระบบ OS เป็นแบบ Windows 10 Home นะครับมีมาในตัวนะครับเป็น Windows แท้เลยนะครับส่วน CPU ตัวนี้เลือกใช้เป็น Intel Core i3 1005G1 ก็เป็น Intel Core i3 Gen 10 นั่นเองครับบอกได้เลยว่าประสิทธิภาพในการทำงานทั่วๆไปครับสามารถทำงานได้ดีมากๆนะครับส่วนใครนะครับที่จะนำไปตัดต่อหรือว่าไปทำอะไรเกี่ยวกับการ render ต่างๆเนี่ยรุ่นนี้อาจจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่นะฮะส่วน GPU หรือว่าการ์ดจอครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Intel UHD Graphics G1 ซึ่งประสิทธิภาพของมันนะครับบอกได้เลยว่าดีกว่า RX Vega 3 ของทาง AMD อีกนะครับดังนั้นเกมออนไลน์หรือว่าเกมที่ใช้กราฟิกประมาณนึงเนี่ยบอกได้เลยว่าสามารถเล่นได้เช่นเดียวกันครับส่วนในด้านหน่วยความจำครับรุ่นนี้จะให้แรมมาอยู่ที่4 GB DDR4 ส่วน ROM หรือว่า Storage ครับรุ่นนี้ให้มาเป็นแบบ SSD M.2 นะครับ256 GB ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคนไหนคิดว่า 256 GB ไม่เพียงพอก็สามารถเพิ่มได้อีก 1 ช่องนะครับการรับประกันต่างๆครับรุ่นนี้ก็จะรับประกันทั้งหมด 2 ปีนะครับเป็นประกัน on-site ถ้าเกิดว่าพังเมื่อไหร่โทรหาช่างได้เลยนะครับช่างจะไปซ่อมให้ถึงที่เลย มาดูในด้านของราคากันบ้างครับรุ่นนี้เนี่ยราคากลางจะอยู่ที่ 13,500 กว่าบาทนะครับถ้าเป็น JIB Advice เนี่ยถ้าช่วงลดราคาก็อยู่ที่ 13,000 ต้นๆนะครับไม่เกินนี้ ส่วนถ้าเป็นร้านค้าออนไลน์ทั่วๆไปนะครับถ้ามีช่วง flash sale เนี่ยก็อาจจะซื้อได้ถูกกว่านี้นะครับแต่ก็ต้องศึกษาแล้วก็ดูรายละเอียดร้านค้าร้านนั้นให้ดีนะครับและนี่ก็คือ Dell Inspiron 15 3593 Lenovo ThinkPad E490 รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 14 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD ส่วนค่า refresh rate หน้าจอครับรุ่นนี้จะอยู่ที่ 60 Hz หลายๆคนครับอาจจะมองว่าเฮ้ยพี่ 14 นิ้วเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยมันต่ำกว่ามาตรฐานหรือเปล่า อันนี้อยู่ที่ความชอบเลยครับ เพราะว่าถึงหน้าจอมันจะเป็น 14 นิ้วก็จริงแต่ว่าค่า refresh rate กับความละเอียดของหน้าจอรุ่นนี้เนี่ยก็ให้มาเทียบเท่ากับรุ่นที่เป็น 15.6 นิ้วนะครับอยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลเลยว่าชอบโน้ตบุ๊กที่ใหญ่หรือเปล่า หรือว่าถ้าชอบแบบเล็กกระทัดรัดเนี่ยรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่น่าจับตามองนะครับส่วนน้ำหนักตัวเครื่องครับตัวนี้จะอยู่ที่ 1.75 กิโลกรัม วัสดุทำจากพลาสติกนะครับบอกได้เลยว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้เบามากๆนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับการพกพาไปทำงานในต่างสถานที่ หรือว่าไปต่างจังหวัด แล้วก็อยากจะพกโน้ตบุ๊กสักเครื่องหนึ่งไปทำงานด้วยรุ่นนี้เหมาะมากๆครับส่วนในด้านการทำงานครับแน่นอนว่า OS ก็เป็น Windows 10 Pro นะครับ 64 บิต มีมาให้ในตัวเช่นเดียวกันนะครับแต่อันนี้ไม่ใช่ Windows Home เนาะเป็น Windows 10 Pro นะครับซึ่งตัว Pro เนี่ยก็จะทำอะไรได้มากมายยิ่งกว่าตัว Home อีกนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยก็ว่าได้นะครับส่วนในด้านของ CPU ครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Intel Core i5 8265U ซึ่งประสิทธิภาพของมันครับบอกได้เลยว่าเทียบเท่ากับ Core i5 Gen 10 ได้เลยนะครับอาจจะไม่แรงเท่า i5 Gen 10 แค่นิดเดียวนะครับแค่นิดเดียวจริงๆแต่ว่าประสิทธิภาพของตัวนี้ครับแรงกว่า Ryzen 5 3580U ของทาง AMD อีกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอามาเทียบกันจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้เห็นความต่างขนาดนั้นหรอกครับแต่ถามว่าดีแค่ไหนงานตัดต่อหรือว่างาน render ต่างๆครับบอกได้เลยว่าตัวนี้สบายๆครับส่วน GPU หรือว่าการ์ดจอครับรุ่นนี้เลือกใช้เป็น Intel UHD Graphics 620 ซึ่งประสิทธิภาพของมันครับอาจจะเป็นรองอยู่แค่ AMD RX Vega 6 เท่านั้นเอง ซึ่งก็ต่างกันไม่มากสักเท่าไหร่ครับเกมออนไลน์ที่ไม่ใช้กราฟิกเยอะสักเท่าไหร่เนี่ยบอกได้เลยว่าตัวนี้เล่นได้ลื่นๆเลยนะครับส่วนใครที่จะเอาไปเล่นแบบงานกราฟิกจ๋าหรือว่างานที่จำเป็นจะต้องใช้แบบการ์ดจอโหดๆเนี่ยตัวนี้อาจจะมองไว้เป็นข้อพิจารณาก็ได้นะครับมาดูในด้านหน่วยความจำครับรุ่นนี้ให้แรมมาถึง8 กิกนะครับ DDR4 ส่วน ROM ครับรุ่นนี้ให้มาเป็นแบบ Hard Disk นะครับความจำ1 TB ซึ่งไม่สามารถเพิ่ม SSD M2 ได้นะครับดังนั้นรุ่นนี้เนี่ยก็อาจจะมองไว้เป็นข้อพิจารณานะครับสำหรับใครที่จะเอาไปเพิ่ม SSD นะครับเพราะว่าไม่สามารถเพิ่มได้ มาดูในส่วนของเรื่องราคากันบ้างครับราคากลางๆของรุ่นนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 13,800 กว่าบาทนะครับถ้าเป็นร้านค้าออนไลน์ทั่วๆไปช่วง flash sale เนี่ยอาจจะลดถึง 12,000 กว่าบาทก็ได้นะครับยังไงคุณผู้ชมก็ต้องลองติดตามข่าวสารแล้วก็หารายละเอียดร้านค้าดูดีๆนะครับและนี่ก็คือ Lenovo ThinkPad E490 ASUS X545FA รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 15.6 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD ค่า refresh rate หน้าจอจะอยู่ที่ 60 Hz ก็เป็น standard ไปเลยนะครับว่าถ้าหน้าจอ 15.6 นิ้ว ความละเอียดเป็น Full HD แล้วก็ค่า refresh rate 60 Hz เนี่ยถือว่าเป็นปกติมากๆเลยนะครับใน rate ราคานี้ ส่วนน้ำหนักตัวเครื่องครับตัวนี้จะอยู่ที่ 2 กิโลกรัมเป๊ะๆนะครับวัสดุทำจากพลาสติกก็ถือว่าไม่ได้หนักแล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไปนะครับกำลังพอดีเลยนะครับสำหรับ 2 กิโลกรัม ส่วนในด้านการทำงานครับแน่นอนว่า OS รุ่นนี้ก็เป็น Windows 10 Home นะครับมีมาให้ในตัวเครื่องเลยนะครับเป็น Windows แท้ ส่วน CPU ครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Intel Core i3 10110U นะครับก็เป็น Intel Core i3 Gen 10 นั่นเองครับถ้าเทียบกับฝั่ง AMD เนี่ยเทียบได้กับ Ryzen 5 เลยนะครับแต่ว่าเป็น Gen 2 นะ Ryzen 5 2500U เนี่ยบอกได้เลยว่าตัวนี้แรงกว่าอีกนะครับซึ่งใครนะครับที่คิดว่าเฮ้ยมันแรงขนาดนี้มันจะต้องตัดต่อ render ได้เร็วๆ อันนี้ก็ต้องยอมรับนิดนึงนะครับว่ามันแรงก็จริง แต่ถ้าเกิดว่าจะนำไปตัดต่อที่โหดขนาดนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องเพิ่มงบนิดนึงเพื่อจะอัปเกรด CPU ให้เป็นตัวที่แรงกว่านี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าจะเอาไปตัดต่อจริงจัง render งานจริงจังเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่ ส่วน GPU หรือว่าการ์ดจอครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Intel UHD Graphics 620 ซึ่งประสิทธิภาพของมันก็เป็นรองอยู่แค่ AMD Radeon RX Vega 6 หรือว่า Vega 6 นั่นเองครับเกมออนไลน์ทั่วๆไปครับเกมที่ไม่เน้นกราฟิกมากเนี่ยรุ่นนี้เล่นได้สบายๆนะครับส่วนใครที่จะเอาไปเล่นเกมแบบกราฟิกโหดๆเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่นะครับมาดูในด้านของหน่วยความจำครับรุ่นนี้จะให้แรมมาอยู่ที่4 GB DDR4 ส่วน ROM หรือว่า Storage ครับรุ่นนี้ให้มาเป็นแบบ SSD M.2 นะครับ512 GB ถ้าเกิดว่าไม่เพียงพอเนี่ยก็สามารถเพิ่มได้อีก 1 ช่องนั่นเองนะครับส่วนการรับประกันครับแน่นอนว่ารุ่นนี้รับประกันอยู่ที่ 2 ปีเต็มนะครับมาดูในด้านของราคากันบ้างครับรุ่นนี้ราคากลางๆเนี่ยจะอยู่ที่ 13,900 บาทครับ จะเป็นราคานี้หมดเลยนะครับ ตาม SY JIB Top Value เนี่ย JD Central ก็จะราคาประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นร้านค้าออนไลน์ทั่วๆไปเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่ 12,900 บาท ถ้ามันเป็นช่วง flash sale นะครับ ยังไงก็ต้องศึกษาดูรายละเอียดให้ดีๆนะครับ และนี่ก็คือ ASUS X545 FA Acer Aspire 3 A315 รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 15.6 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD ค่า refresh rate หน้าจอจะอยู่ที่ 60 Hz ก็เป็น standard ตามมาตรฐานของราคานี้เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับในด้านของหน้าจอ น้ำหนักตัวเครื่องครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 1.9 กิโลกรัมนะครับ วัสดุทำจากพลาสติก ซึ่งก็ถือว่ากำลังพอดีเลยนะครับสำหรับน้ำหนักประมาณนี้แล้วก็หน้าจอ 15.6 นิ้วเนี่ยกำลังพอดีเลย 1.9 กิโลกรัม ส่วน OS นะครับพื้นฐานรุ่นนี้ก็จะเป็น Linux เนาะแต่สามารถเลือกได้ว่าจะเป็น Windows หรือว่า Linux ก็อยู่ที่ช่างจะลงให้เลยนะครับ ส่วน CPU ตัวนี้เลือกใช้เป็นตัวแรงอย่าง Intel Core i5 8265U เลยนะครับ บอกได้เลยว่า CPU ตัวนี้ผมกำลังจับตามองอยู่เลยนะครับ เพราะว่ามันเทียบเท่ากับ Core i5 Gen 10 เลยนะฮะ ซึ่ง CPU ตัวนี้ครับบอกได้เลยว่าแรงกว่า Ryzen 7 3700U อีกนะครับ ถ้าใครนะครับจะนำไปใช้งานทั่วๆไป เปิดแอปต่างๆ พร้อมๆกัน หรือว่าแม้กระทั่งการตัดต่อครับ บอกได้เลยว่ารุ่นนี้ก็สามารถใช้งานได้ดีเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าจะนำไปเทียบกับพวก Core i9 อย่างเงี้ยก็อาจจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าราคามันค่อนข้างที่จะต่างกันไปเยอะพอสมควรเลยนะครับสำหรับการตัดต่อ แต่จริงๆครับผมมองว่าสำหรับการตัดต่อแล้วเนี่ย Core i5 เนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับการ render อาจจะรอช้ากว่า Core i7 แค่นิดหน่อย แต่ก็ทนรอนิดนึงก็ได้นะครับ มาดูในด้านของ GPU หรือว่าการ์ดจอครับ รุ่นนี้เลือกใช้เป็น NVIDIA GeForce MX 230 2 GB GDDR5 ซึ่งประสิทธิภาพของมันครับอาจจะเป็นรองรุ่นพี่ของเขาอย่างเจ้าตัว MX 250 ครับ ดูจาก Speed Test ของ GPU หรือว่าการ์ดจอตัวนี้ครับ บอกได้เลยว่าสำหรับเกม PUBG PC เนี่ยที่ว่าภาพกราฟิกโหดนักโหดหนารุ่นนี้ก็สามารถเล่นได้ครับ แต่ว่าก็อาจจะมีกระตุกบ้าง frame rate หล่นบ้างนะครับ คือความเป็นจริงถ้าเล่นได้จริงๆเนี่ยจะต้องปรับ low นิดนึง เพราะว่า GPU รุ่นนี้นะครับบอกได้เลยว่าในงบประมาณนี้เนี่ยถือว่าคุ้มมากๆแล้วนะครับที่ให้ MX 230 มาเนี่ยแต่ถ้าจะให้คุ้มกว่านี้นะครับถ้าเขาให้ MX 250 มาจะดีมากๆเลยนะครับ Acer ครับ <laughs> มาดูในด้านของหน่วยความจำครับ รุ่นนี้จะให้แรมมาอยู่ที่4 GB DDR4 ส่วน ROM ครับหรือว่า Storage รุ่นนี้จะให้มาเป็น Hard Disk นะครับ1 TB 1 ลูก ซึ่งเอาจริงๆครับเห็นได้ว่าหลายๆ รุ่นเนี่ยอาจจะใช้เป็น SSD M.2 แล้วนะครับแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยยังใช้เป็น Hard Disk อยู่ แต่ถามว่ารุ่นนี้สามารถเพิ่มเป็น SSD ได้ไหมรุ่นนี้สามารถเพิ่มเป็น SSD M.2 ได้นะครับ1สล็อตด้วยกัน แต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้นะครับถ้าแถมมาในเครื่องนะจะคุ้มค่ามากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ การรับประกันครับรุ่นนี้ก็จะรับประกันอยู่ที่ 2 ปีเต็มเนาะมาดูในด้านของราคากันบ้างครับรุ่นนี้ราคากลางๆเนี่ยก็จะอยู่ที่ 15,000 กว่าบาทนะครับโดยจริงๆนะครับตามร้านค้าออนไลน์ทั่วๆไปเนี่ยก็จะขายอยู่ที่ 14,000 กว่าบาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับแต่ก็ต้องรอติดตามกันว่าช่วงไหนมันจะเป็น flash sale แล้วว่าช่วงไหนมันลดราคานะครับแต่ว่าราคากลางๆมันเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 15,390 บาทนะครับก็จะเกิน 15,000 มา 300 กว่าบาทนะครับเพิ่มตังค์นิดนึงแต่ว่าก็ได้ประสิทธิภาพของ CPU แล้วก็การ์ดจอที่ดีขึ้นนะครับและนี่ก็คือ Acer Aspire 3 A315 เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับ 5 โน้ตบุ๊กที่เรานำมาแนะนำกันในวันนี้ ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับแล้วก็ในแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีข้อดีแล้วก็ข้อสังเกตที่แตกต่างกันออกไป เราไม่ได้บอกว่าเฮ้ยอันดับที่ 1 จะต้องดีเสมอ คุณผู้ชมไม่ต้องเชื่อก็ได้นะครับแต่ว่านำไปเป็นการประกอบตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่าจะซื้อรุ่นไหนแล้วก็รุ่นไหนเนี่ยเหมาะกับตัวเองนะครับส่วนในด้านของราคาครับอย่างที่ผมบอกไปว่าก็จะมีราคากลางก็คือราคาของโน้ตบุ๊กเนี่ยมันก็จะมีอยู่ไม่นิ่งนะครับเพราะว่าบางช่วงเนี่ยมันก็จะมี flash sale ที่ทำให้ราคาเนี่ยมันลดลงไปแบบเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็จะมีบางช่วงที่ราคามันนิ่งไม่ขยับเขยื้อนไปไหนเลยนั่นก็คือราคากลางๆนั่นเองนะครับยังไงคุณผู้ชมก็ลองศึกษาดูรายละเอียด แล้วก็ดูตามร้านค้าที่คุณผู้ชมจะซื้อดีๆนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมดรีมเมอร์ลี่อัพก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ลาก่อย